แต่ในหนังสือของเรามันมี หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ เดี๋ยวครูถ่ายส่งไปให้ นะคะ อ่ามาต่อนักเรียนค่ะ ข้อที่สองนะคะ จากรูปคลื่นด้านล่าง นี่คือรูปคลื่นนี้ จงหาค่าแรงดันชั่วขณะที่เกิดขึ้นที่มุมต่อไปนี้ อ่า ไหนล่ะ อันแรกข้อ สองจุดหนึ่ง เขาบอกว่าให้หาที่มุมพายส่วนห้าเรเดียน พายส่วนห้าเรเดียนอยู่ตรงไหนดูตามรูปค่ะ ครบหนึ่งรอบคือสองพายถูกไหมคะ รอบวงกลมอ่ะคือสองพาย ครึ่งหนึ่งก็คือพาย ถ้าครบหนึ่งรอบมันคือสามร้อยหกสิบองศาใช่เปล่าคะ อันนี้คือสามร้อยหกสิบองศา พายเดียวมันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าพายเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะฉะนั้น ที่จุดเนี้ย ที่พายส่วนห้า อันนี้คือพาย อันนี้คือพายส่วนห้า เพราะแบ่งเป็นห้าส่วนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่ตำแหน่งพายส่วนห้าเนี่ยถามว่า จะมีแรงดันชั่วขณะก็คือ U เนี่ย มีค่าเท่าไหร่ ทีนี้สูตรในการหาค่าของเราเนี่ยบอกไว้ว่าไง U เท่ากับ U max sin ซีตา ซีตาต้องเป็นองศาใช่ไหมคะ ขณะนี้ถามว่าตรงนี้มันกี่องศา เราก็ต้องเทียบ ถ้าถึงตรงนี้พายเนี่ยมันมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ อันดับแรกเราเทียบก่อนเลย พายเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะฉะนั้น พายส่วนห้า พายส่วนห้าก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วยห้า ถามว่ามีค่าเท่าไหร่ อ่ากดเครื่องคิดเลขหารออกมาได้เท่ากับ สามสิบหกองศา อ้าว ตำแหน่งพายส่วนห้าเนี่ยมันคือสามสิบหกองศา นะคะ เราก็มาเข้าสูตรค่ะ จากสูตร นะคะ นี่ไงเขียนเขียนโจทย์ เขียนวงจร เขียนรูปอะไรก็แล้วแต่ อันดับต่อไปเขียนสูตร นี่คือเขียนสูตรกำลังจะเขียนแล้ว อ้าวจากสูตร U เท่ากับ U max sin ซีตา คำตอบที่ได้หน่วยเป็นโวลต์ นะคะ อ้าวแทนค่าค่ะ เขียนสูตรแล้วแทนค่า แทนค่า U max ของเราคือยอดของเราคือสามร้อยสิบเอ็ดโวลต์ เห็นไหมคะ สามร้อยสิบเอ็ดโวลต์ ถ้าทางบวกก็เป็นบวกสามร้อยสิบเอ็ด ถ้าทางลบก็เป็นลบสามร้อยสิบเอ็ด อ้าวได้ออกมา สามร้อยสิบเอ็ด U max มีค่าเท่ากับสามร้อยสิบเอ็ด ไซน์ ไซน์ที่ว่าก็คือไซน์สามสิบหกองศา อ้าวกดเครื่องคิดเลขก็กดสามสิบเอ็ดคูณกับไซน์สามสิบหกได้ออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดแปดศู หนึ่งสอง หนึ่งร้อยเดี๋ยวนะคะ สามร้อยสิบเอ็ดคูณกับไซน์ไซน์สามสิบหกเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดแปดศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามห้า ทุกครั้งของการคำนวณนะคะคำตอบพร้อมหน่วยอันนี้คือทศนิยม สามตำแหน่งนะคะครูยังยึดทศนิยมสามตำแหน่งอยู่ อ่าโอเค ทศนิยมสามตำแหน่งตัดยังไงหนึ่ง สอง สาม นี่สามตำแหน่ง ตำแหน่งที่สี่ต้องพิจารณาว่าสามจะปัดไหมโดยพิจารณาตำแหน่งที่สี่ถ้าตำแหน่งที่สี่น้อยกว่าห้าตำแหน่งที่สามเหมือนเดิม สรุปงานนี้คำตอบของเราคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดแปดศูนย์หนึ่ง โวลต์นะคะเพราะนั้น U ของเราเนี่ยแรงดันของเราได้เท่ากับเท่านี้สมมุติว่าตัวตรงนี้สมมุตินะคะถ้าตัวเลขตรงนี้เกิดไม่ใช่ เลขสองเกิดเป็นหก หกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดแปดศูนย์สอง อันนี้ต้องปัดขึ้นมาหนึ่ง ตรงนี้จากที่เป็นหนึ่งปัดขึ้นไปก็เป็นสองเข้าใจไหมคะ ดูทศนิยมตำแหน่งที่สี่ว่าตำแหน่งที่สามจะต้องปัดไหม นะคะเหตุผลที่ครูให้พิจารณาทศนิยมสามตำแหน่งก็คือเพื่อความชัดเจน จะได้ไม่ผิดพลาดนะคะคำนวณบางครั้งข้อหนึ่งอะคำนวณเนี่ยมันหลายขั้นตอนมากกว่าจะถึงคำตอบสุดท้าย การที่เราปัดทศนิยมปัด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 ไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่จะทำให้คำตอบสุดท้ายผิดเพี้ยนไปยิ่งมีมาก นะคะโอเคเข้าใจตามนี้นะคะแต่ทีเนี้ยแบบฝึกหัดของเราเนี่ยข้อสองมันก็ไม่ได้มีข้อเดียว มันมี สองจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ ขณะนี้ครูทำ สองจุดหนึ่ง ให้แล้วเนี่ยคือ สองจุดหนึ่ง เธอก็ไปทำ สองจุดสองจุดสามจุดสี่ อย่างข้อหนึ่งอ่ะมันมี หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ ครูทำ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้แล้วนะคะ เนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยครูทำให้แล้ว ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยครูทำให้แล้วเธอก็ไปทำ หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ โอเคค่ะครูให้แบบฝึกหัดท้ายหน่วยไว้สองข้อจริงๆแบบฝึกหัดมีมากกว่านี้นะคะแต่เอาเป็นว่าพอได้หอมปากหอมคอฝึกมือนะคะ สรุปว่าทำแบบฝึกหัดสองข้อใหญ่ ซึ่งแต่ละข้อมีสี่ข้อย่อยรวมแล้วทั้งหมดแปดข้อย่อยค่ะ โชคดีนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ